สถานะคืออะไร หลังจากที่ทำให้บรรดาแฟนคลับและนักสืบโซเชียลเน็ตเวิร์กต้องอดหลับอดนอนกันแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะภาพถ่ายร่วมเฟรมกับหนุ่มปริศนาที่โฟร์ ศกลรัตน์ วรอุไรนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรมคังฟอร์แถมยังมีดอกไม้ช่อโตอยู่ในมือของฝ่ายชายจนต้องสงสัยของใครหลายคนต้องทำงานหนักมากว่าแบบนี้จะใช่การเปิดตัวรักครั้งใหม่หรือเปล่า กระทั่งล่าสุดข้อสงสัยดังกล่าวก็ได้รับการเฉลยอย่างเป็นทางการเมื่อนักร้องนักแสดงหนุ่มชื่อดังกอล์ฟ พิชญะนิธิไพศาลกุลวัย สามสิบหก ปีและยังมีสถานะเป็นถึงเพื่อนรักเพื่อนซี้ของโฟร์ ศกลรัตน์ได้โพสต์ภาพถ่ายเวอร์ชั่นเปิดเผยใบหน้าแบบชัดๆเต็มเฟรมลงบนอินสตาแกรมกอพีเคอพร้อมกับระบุแคปชั่นบอกเล่าที่มาที่ไปของโมเมนต์นี้เอาไว้อย่างละเอียดว่า ขออนุญาตแฉเอ้ยเล่าเรื่องเพื่อนข้างฟอเรื่องมีอยู่ว่าเพื่อนทักมาว่า สามสิบ ว่างไหมไปกินข้าวกันเราก็ตอบรับเพื่อนเลยและก็ไปกับพี่แจง นางก็จับจองร้านตามความถนัดของนางเศษ นางก็บอก เราเอาดอกไม้ไปไม่ต้องตกใจ พอถึงร้านเข้าไปนี่ก็ถามพี่ตุ้ยอนางบอกทุกคนไม่อยู่ไม่ว่างกันหมดสรุปตรูคือออปชั่นสุดท้ายใช่ปะห้าสิบห้าหยอกหยอกแต่เข้าร้านเศษ หรูหราอิตาลีมากคนเยอะมากแถม feel แบบพี่แจงลั่นนี่ถ้าพี่แจงไม่มาคือกรูกระเมืองคือมาเดทดีๆนี่เองขำกันหนักมาก ที่ขำหนักสุดคือเจอแคนเทและที่ ดับเบิลยู โอ พี อี อี ที่ฮาสุดคือก่อนพี่ขันและโต้งเดินออกก็ลากันโต้งก็เข้ามากอดและบอกว่า Merry Christmas Happy New Year และถามว่า You guys back together นี่งงหนึ่งเราตอบไปว่าใครโฟอานะไม่ไม่ที่คอนแกรมมี่อาร์เอสมันเป็นคอนเทนต์เศษโต้งในโหมดหน้างงและกลุ่มกลุ่ม Congratulations ตรูงงนะห้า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 แล้วโต้งก็เดินจากไปเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ว่าไรเม้นกันเอาเองห้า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  แน่นอนว่าไม่เพียงแต่จะมีแฟนๆเข้ามาสาดคอมเมนต์ทั้งหาทั้งลุ้นแถมยังจิ้นความสัมพันธ์ของเพื่อนซีกอล์ฟโฟกันแบบสุดๆเท่านั้น แต่หลายๆคนก็ยังอดไม่ได้เช่นกันที่จะตั้งคำถามส่งตรงไปถึงนักร้องหนุ่มคนดังด้วยว่าสรุปแล้วสถานะหัวใจระหว่างเจ้าตัวกับหวานใจชาวรัสเซียแอนนี่ยังคงหวานชื่นเหมือนเดิมหรือเปล่าซึ่งณจุดนี้เราก็คงทำได้แค่รอฟังคำตอบชัดๆชัวร์ๆจากปากของหนุ่มกอล์ฟเพียงอย่างเดียว